สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับบิวแล้วนะจ๊ะ บิวตี้พากินจ้า วันนี้นะคะบิวตี้นะคะก็จะมากิน เขาเรียกว่าอะไร ถ้วยร้อนของพิมรี่พายนะจ๊ะทุกคน วันนี้สั่งมาเป็น รสอุด้งหมูสับนะคะทุกคน แล้วก็หม่าล่าหม้อไฟนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะว่าแซ่บสมคำล่ำลือไหมนะจ๊ะ ครั้งแรกนะคะที่บิวชิมหม้อถ้วยร้อนนะคะทุกคน พร้อมแล้วไปชมกันเลยจ้า ต้องไปชมเด้อ เดี๋ยวขอตัวไปทำก่อนนะคะ เราก็ได้ไปทำมาแล้วนะคะ อันนี้ก็ถึง 10 นาทีแล้วนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวจะมาลองชิมหม่าล่าก่อนนะคะ คือจะบอกก่อนว่ามันมี 3 รสนะคะ อีกอันนึงน่าจะเป็นก๋วยจั๊บนะคะ คือบิวแบบกินบ่อยแล้วไม่ชอบก็เลยไม่ได้เอามานะคะทุกคน ก็เลยเอามาแค่หมูสับแล้วก็หม่าล่านะคะทุกคน เดี๋ยวบิวจะมาลองทานหม่าล่าให้ทุกคนดูก่อนนะคะ นี่นะคะทุกคน แบบร้อนมาก แบบเผ็ดร้อน อันนี้ก็จะเป็นช้อนกับตะเกียบที่เขาให้มานะคะ คือน่ารักตะมุตะมิมาก ชิมเส้นนะคะทุกคน จะรอดไหมเนาะนี่เนาะ ได้อยู่นะคะแม่ อันนี้ก็น่าจะเป็นเห็ดนะคะ อันนี้คืออะไรอะทุกคน อันนี้คือเส้นนะคะ กินทีละเส้นเนาะทุกคน อันนี้เป็นหน่อไม้หรือ อันนี้น่าจะเป็นหน่อไม้นะคะ แต่ว่าอร่อยนะ แต่ว่ากินยากสุด มันลื่นอะทุกคน มันเมิน หม่าล่าคือเลิศ อันนี้หน่อไม้นะจ๊ะ หน่อไม้จ้ะ โอ้ย ไหลออกหมด นี่จิตใจให้ ไม่เอานะคะ เราจะไม่โกรธ เนาะ นี่นะจ๊ะ อือฮึ เลิศนะคะ อันนี้หม่าล่า ต่อไปเรามาชิมหมูสับกันนะจ๊ะทุกคน ก๋วยจั๊บหมูสับเหรอ ชิมกันเลย ชิมน้ำก่อน หมูเด้งจริง แซ่บกว่าหม่าล่านะจ๊ะ มันเป็นเหมือนเส้นก๋วยจั๊บอะทุกคน แต่ว่าก็คือต้องให้เขานะ เพราะว่าหมูเขาเด้งมาก น้ำซุปคืออร่อยมาก อันนี้คือให้เลย อร่อยสุด ชอบ ยั่วๆ จ้ะ กินง่ายกว่าหม่าล่าอยู่นะทุกคน นิดนึง ได้เยอะอยู่นะ แต่ว่ามันตักไม่ได้แหม มันก็เลยจะใจหายไง ยั่วๆ จ้า ต้องแบบนี้ ร้อน นี่นะคะ ให้แบบติดปากก็ไม่ต้องกลัวตายนะคะ ขอแค่มีน้ำนะคะทุกคน หม้อร้อนคือเลิศสุด ก็ไม่ใช่สิ ถ้วยร้อนเนาะ เห็นไหม ตักก็อยากยากๆ เนาะ ซดน้ำแบบเลิศ อันนี้คืออร่อย ให้เลย เยอะมากเลยนะจ๊ะ แต่ว่ากินยากมากเลยนะจ๊ะ เรารีวิวตามความเป็นจริงนะ ร้อน แซ่บจริงแม่ เดี๋ยวขออีกสักคำ คำนี้นะจ๊ะ ซดน้ำก่อน แซ่บนัว ไม่เค็มนะคะ นัว อันนี้คือที่สุด หมูเด้งอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ อร่อยมาก อร่อยกว่ามาล่าอีกแม่ ต่อวันนี้นะคะ ก็มารีวิวแบบ กระโปกกระเดกกระเดกกระดากอะไรให้เพื่อนๆดูนะคะถ้าไม่ได้กินก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าอยากมารีวิวความเป็นจริงให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าอร่อยไหมจกตาไหมนะคะ ก็คือสรุปอร่อยทั้งสองนะคะ แต่ว่า หมูสับเนี่ยจะอร่อยกว่าหม่าล่านะคะ แต่ว่าก๋วยจั๊บยังไม่เคยชิมนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ